ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ครับ เราก็มาต่อแถวเพื่อจะซื้อบัตรซื้อตั๋วดูบอลนะครับนี่นะครับแถวยาวๆครับที่สนาม ช้างอารีนา วันนี้เป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสุโขทัย FC ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะครับตอนนี้ ช่องตรงนี้ก็จะเป็นนักกีฬานักฟุตบอลเดินเข้ามานะครับ ตอนนี้ เข้าใจว่ายังไม่มา นี่ครับผบ.ทบ.ผบ.
และประชาสัมพันธ์ในรอบนี้ใครยังไม่มีบัตรขอเพียง10คนสุดท้าย บูธจากยามาฮ่า เชิญเลยค่ะใครยังไม่มีบัตรตอนนี้ต้องยามาฮ่าขึ้นชมกี่นะคะและฝากด้วยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเรา
ใครที่เกิดเดือนสิงหาคมอีก
C6 นะครับตรงนี้
วันนี้ ทุกคนแบบเป็นครั้งแรกอะไรเป็น
ที่นั่งว่างคือตัวเลขนะคะพี่ที่มีตัวเลขเนาะ
ไอ้ที่มีขาวๆใช่ไหม
ใช่ที่มีตัวเลขอ่ะพี่
อ๋อคือถ้าเป็นสนามอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อันนี้คือสนาม
ก็ขอข้างบนเป็นที่เล่นนักฟุตบอล
อันนี้คือสนาม
โอเคครับโอเค
ไอ้ข้างบนคือสูงสุดพี่ที่มีตัวเลข
เป็น C3 นะครับ
ตอนนี้เหลือ C1 C5 C6 C8 ค่ะพี่
C5 C6
เหลือ 1 5 6 8พี่
C เอาลองดู6อีกทีครับ 6 อีกที ตัวนี้ฮะ
แถวที่เท่าไหร่พี่บอกแถว
ตาไม่ค่อยดี
E7 นะฮะ A นี่
ขอโทษนะครับตาผมไม่ค่อยดี
พี่เอากี่คน
สอง
เลือกเลยไหมสีเหลือง
ใช่ใช่ใช่สีเหลืองนี่นะครับใช่
ไม่อะไรเป็นส่วนลดไหม
ไม่มีครับจ่ายสดเลยครับ
300 บาทค่ะ
ครับผม ได้46นะครับวันนี้เต็มโอ้ อุตส่าห์มาตั้งแต่ 17 นาฬิกาครับ
บนสุดแล้ว
เตะทุ่มหนึ่งครับนี่ก็คือตั๋วบัตรฟุตบอลนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเตะวันนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบสุโขทัย FC นะครับวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2022 เวลา 19 นาฬิกาซื้อมา2ใบกับพบ วันนี้เราได้นั่งสูงๆแล้วพบนะเพราะว่า คนเยอะมากครับวันนี้ดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ บางทีเขาก็จองทางเซเว่นแล้วไปดูนั่นก่อนไป
แล้วอะไรนะสตรอเบอรี่ถูกนะเมื่อกี้ถูก
หลังจากเราซื้อตั๋วซื้อบัตรเสร็จนะครับวันนี้เราก็จะมาดูเสื้อ ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยผบ.จะเป็น คน จ่ายตังค์ให้ <laughs> นี่ครับทางเข้านะครับเราก็เข้าไปที่ช็อป ขายเสื้อและของที่ระลึกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ใช่อันนี้คือเสื้อฤดูกาลใหม่ไง จะลาย น้องจ๋าเสื้อตัวละเท่าไหร่ครับเสื้อเจ้าบ้านสี
640 บาท
640นะครับไปดูกัน ไซส์ L นี่ครับเสื้อฤดูกาลใหม่นะครับอันนี้ไซส์อะไรเอ่ย XL ใหญ่นะครับผมต้องดู L เท่านั้น L อยู่ไหนเนาะ อันนี้เป็นฤดูสองฤดูกาลที่แล้วที่เราใส่อยู่ ใช่ นะครับอันนี้กับเสื้อให้แบบให้ดูก่อนแล้วเราก็มาบอกเจ้าหน้าที่ผมเอาไซส์ L นะครับ แล้วก็ไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เขาก็จะมีเสื้อให้นะครับอันนี้เป็นเสื้อโชว์ก่อน ผบ.สนใจไหม สไตล์ไซส์ผู้หญิงก็มี นี่เราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปจ่ายตังค์แต่เราเดินดูเดินเล่นก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเสื้อสีเขียวนะครับ มีสกรีนด้วยนะครับ เราก็สอบถามเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ แล้วก็จะได้ใบมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่ไซส์ฝรั่ง อ๋อ มันจะมีสกรีนนะตัวเอง ถ้าสกรีนจะแพงหน่อยนะครับ สกรีนเท่าไหร่นะนี่ธีรทรหันข้างหลังมาหน่อย นี่ซูเปอร์สตาร์ธีรทรบุญมาทัน740จะมีชื่อสกรีนข้างหลังนะครับเป็นเบอร์นักเตะ ถ้า640นี่เป็นเสื้อเปล่าธรรมดาที่ผมเอาเนี่ยคือเสื้อเปล่าธรรมดา พอ บอลก็จะเตะ 17 นาฬิกานะฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสุโขทัย FC ไปจ่ายตังค์กันดีกว่านะนี่ครับ ก็จะมีโชว์นะฮะ อันนี้นฤบดินทร์กัปตันต้นนะครับเบอร์15ตรงนี้ก็จะเป็นที่สกรีนเสื้อนะครับขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ นะ เสื้อใครขายดีที่สุด ของที่ละ ไม่นักเตะ คนไหนที่ นิยมซื้อ ธีรทรเนาะที่อุ้มนะโกอุ้มเรา จะขายดีที่สุดเบอร์5แล้วแต่ชอบ นี่ครับไปดูวิธีทำของน้องๆเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ มาเที่ยวบุรีรัมย์ก็เรียนเชิญนะครับดูฟุตบอล คนบุรีรัมย์ ยินดีต้อนรับนี่ เบอร์5ธีรทรบุญมาทันครับเราไปรับเสื้อกันดีกว่าเนาะ นี่นะครับเราก็มาจ่ายที่เคาน์เตอร์นะครับน้องๆก็ จะ หยิบเสื้อตัวที่เรา บอกเจ้าหน้าที่ไว้ แต่ด้านนี้นะครับ ใส่เลยเนาะใส่ขึ้นดูเลยวันนี้นะครับ3 แต้มนะวันนี้นะพบ
3 แต้ม 3-0 ค่ะพี่
3 แต้ม 3-0ด้วยโอ้โหราคาสวย
ราคาสวย
ครับนี่ครับ
640 บาท
640 บาทนะครับ ได้แล้วครับเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมสติ๊กเกอร์1 อันนะครับซื้อที่ช็อปของแท้นะครับ นี่จะใส่เลยไหม นี่ ใส่เสื้อฤดูกาลใหม่ไปเลยนะครับ โชว์ฤดูกาลใหม่ดิ เสื้อบุรีรัมย์ฤดูกาลใหม่นะครับ ใส่เลยดีกว่าเนาะ ได้ออก ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมเยือนนะครับเป็นทีมจากสุโขทัย FC นะครับเป็นทีมน้องใหม่นะครับแต่ว่า ก็อยู่ไทยลีกก็หลายปีนะ ปีที่แล้วตกไปก็ปีนี้ก็กลับขึ้นมา สู่ไทยลีกใหม่นะครับเรามาดูกองเชียร์เขานะครับ นี่ครับ กองเชียร์ทีมสุโขทัยนะครับวันนี้มาเยือนบุรีรัมย์นะครับวันนี้ ขอผลยังไง มา
เรายังไง ทุกคนมาต้อง
สามแต้ม อ๋อครับ
3 แต้มอยู่แล้วครับพี่
ครับโอ้ เดี๋ยวครับขอบคุณมากนะพี่ ครับตรงนี้ก็เป็นทีมเยือนนะครับ สุโขทัยนะครับวันนี้ครับที่กองเชียร์น่ารักมากนะครับวันนี้มาน้อยนะครับแต่มาด้วยใจ โอ้เราก็จะเข้าไปชมฟุตบอลแล้วนะครับ คนเยอะมากนะครับตอนนี้ เรามาอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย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  อุ้ย โอ้ยเสียงกลองกระหึ่มแล้ว ฝั่งนี้จะคลึกครื้นนะครับฝั่งนี้ ฝั่งทางทิศตะวันตกสนามนะครับ จะมีกองเชียร์มีเสียงกลองเสียงคนเฮรับทางทิศตะวันออกนี่ครับต่อแถวได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่สนามนะครับบัตรอยู่นี่ สองคนครับ ผมครับ เข้าไปนะครับตอนนี้เราเดินเข้าสู่สเตเดียมสนามกีฬา ช้างอารีนา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเป็นประตู โค้งๆนะครับเดินเข้ามานะครับหมุนหมุนรอบๆมาเลยจ้ะ เข้ามาในสนามแล้วนะครับตอนนี้ นี่ ตรงนี้เวลาฟุตบอลพักครึ่งเราจะ มากินก็จะมีเบียร์ขายนะครับนี่ มีขนมข้าวต้มนะครับ นี่กว้างใหญ่นะครับชั้นนะครับตอนนี้ เราได้ C6 โซน C6 นะครับ นี่ครับจะมีเครื่องดื่มมีอาหารขายนะครับ เข้าไปกันดีกว่านะครับ ลุยผบ.วันนี้ ตื่นเต้นมากครับผบ.จะได้ดูฟุตบอลครั้งแรก โอ้ยยิ้มใหญ่เลย ไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้ครับ เป็นสนามที่ ทันสมัยที่สุดในเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ นี่สนามช้างอารีนา
ไม่มีใครเดินคนเดียว 65 เพราะหัวใจผูกพัน ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
เขาไม่เปิด ร้อนมากครับวันนี้ อากาศเอานิดหน่อยนะครับ เราอยู่สูงมากครับสูงสุดของฝั่งทิศตะวันตกนะครับผบ.รู้ร้อนนะ ลงไปกินน้ำก่อนเลยนะครับผบ.มีน้ำขายนะข้างล่าง ตอนนี้ก็ นักกีฬาก็วอร์มนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะทำการแข่งขันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปราสาทสายฟ้า ว้าว นะครับผบ.ตื่นเต้นมากนะครับวันนี้ ร้อน ร้อนนะครับตอนนี้อีก20 นาทีนะครับจะเป็นการแข่งขันตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็เซตสนามกำลังเคลียร์พื้นที่ เคลียร์หญ้า จะมีอะไรหลุดรอดไปเพื่อจะไม่ทำให้นักเตะต้องบาดเจ็บนะครับเราก็นั่งฟังเพลงเชียร์บุรีรัมย์ไปพลางๆก่อนเด้อ นี่ กับเสื้อเปล่ากลับบ้านดูบอล อีก10 นาทีครับก็จะทำการแข่งขันแล้วไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้เปิดแล้ว ทีมเก่าแชมป์เก่าเซราะกราว วันนี้ พอบอลร้อนไหมครับแต่มายืนตรงนี้ลมมันเข้ามา เรานั่งลงข้างล่างมันจะร้อนหน่อยนะครับ นี่นะครับโอ้โหวันนี้ก็ความจุก็น่าจะเต็มนะครับ 15,000โอ้ว้าว นี่ครับผมยืนอยู่ชั้นสูงสุดนะครับฝั่งทิศตะวันตก C6 สูงสุด ข้างหลังก็จะเป็นลานจอดรถ เอาละครับ เริ่ม จะลงสนามกันแล้วครับเราไปดู ตอนนี้ก็กำลังหาที่นั่งกันอยู่นะแต่เราถูกแล้วเนาะ ถูกแล้วถูกแล้ว
ที่นั่ง72กับ73
เริ่มแล้วครับจะเริ่มแล้ว แข่งแล้วครับจะนี้ทำการแข่งขันแล้ว ขึ้นนำแล้วครับขึ้นนำแล้ว1-0ขึ้นนำแล้ว ขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับ ใครทำประตูสู่สุภชัยใจเด็ดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจครับ ได้เตะมุมครับได้เตะมุม2-0ครับ2-0เบอร์20เอง3-0 3-0 4-0 4-0ครับ4-0ตอนนี้สุโขทัยได้ฟรีคิกนะครับ ตอนนี้บุรีรัมย์นำ 4-0 แล้ว สุโขทัยได้ฟรีคิก บุรีรัมย์สวนกลับไป หมดการแข่งขันครึ่งแรกนะครับบุรีรัมย์ นำ เท่าไหร่นะ4-0นะครับครั้งแรกที่ผมมาดูฟุตบอลที่บุรีรัมย์เป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุกมากจ้ะ
สนุกมากตื่นเต้นแต่ร้อนไปหน่อยเนาะ
ร้อน
เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็หน้าฝนก็อบอ้าวหน่อย นะครับก็ตอนนี้ก็ ผู้ชมก็เยอะอยู่บรรยากาศก็สนุกแล้วเพราะว่าสุโขทัยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ จากตกไป1 ปี ก็นักเตะก็บุรีรัมย์จะดีกว่าและเป็นเจ้าบ้านด้วยก็ได้เปรียบนะครับครึ่งแรกก็ 4-0 เรามาดูครึ่งหลังแล้วเราลงไปหาอะไรกินกันนะครับ พักครึ่งแรกนะครับหมดการแข่งขันครึ่งแรกลงไปหาอะไรกินครับ ก็จะมีน้ำมีเครื่องดื่มตราช้าง
รวมมูลค่า 1,200 บาทถึง 30
<laughs> ลงไปก่อนนะครับ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ใจผมจะเป็นวัยรุ่นจนวันตายเพราะผมทุ่มสุดตัวกับทุกสิ่งที่ทำ
M150 กระชายดำผสมน้ำผึ้ง M150 อยากให้ทุกคนภูมิใจแบบพี่ตู่ M150 กระชายดำผสมน้ำผึ้ง
ครับหลังจาก พัก15 นาทีครับออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะมีชั้นพักอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ ออกมาซื้อ เครื่องดื่มตราช้างแล้วก็ลูกชงลูกชิ้นที่นี่มีขายนะนี่ตรงนี้นะครับ น้ำเปล่า10 บาทโออิชิ20เบียร์เล็ก40เบียร์ใหญ่60นะดูนะครับคนนะครับ แฟนบอลชาวบุรีรัมย์เยอะมากครับเยอะที่สุดในเมืองไทยหรือเปล่าผมว่า นะ นี่นะครับ บรรยากาศ หลังจากโควิดซามากๆนี่บรรยากาศดีมากครับนี่ครับ มานั่งกินเป็นครอบครัวเลยนะครับใส่เสื้อบุรีรัมย์กัน โอ้ยดูครับตรงนั้นคนเยอะนะครับนะฮะ เพียบนะครับเพียบ ผมก็คงจะไม่ไปซื้อ น่าจะไปอุดหนุนหน่อยเนาะเอาเบียร์สักกระป๋องดีกว่านะครับเนาะ ไป มาซื้อน้ำกินนะครับช่วงพักครึ่งแรก ขายแถวตรงไหนเอ่ยตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ นี่ฮะ ซื้อโออิชินะครับกิน โออิชิขวดครับ
เอารถไหนพี่
โออิชิครับ
ค่ะ
1 ขวดครับ ซื้อน้ำกินก่อนนะครับเราไปดูครึ่งหลังต่อ ครับเราก็มานั่งอยู่ข้างๆที่ เต็มเลยนะครับ คุณเยอะมากครับ พอดีเราไม่ได้ถือไม้เซลฟี่มาไม้กล้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังต่อ ขึ้นไปดูบอลดีกว่านะครับ เราขึ้นไปดูบอลนะครับ นี่หลังจากกินน้ำเสร็จเข้าห้องน้ำแล้วก็ ขึ้นไปนะครับ นี่ คนเพียบนะครับ ไปชมอีกที ไป ครึ่งแรกนะครับบุรีรัมย์นำ4-0สุโขทัย 0บุรีรัมย์ 4จะเริ่มการแข่งขันนะครับครึ่งหลังนะครับ5-0แล้วครับ 5-0 แล้ว กลับแล้วนะครับอีก5 นาทีหมดเวลาเราก็ ขอกลับแล้วกันเพราะขาดแล้วบอลขาดแล้วครับ5-0ขอบคุณมาก กลับแล้วเนาะพอเนาะ กลับแล้วจ้าเพราะว่าบอลขาด โอ้เสียงเชียร์ฝ่า กลับแล้วครับผม นี่ก็ได้มาเที่ยวบุรีรัมย์กลับมาบ้านก็ได้ดูบรรยากาศฟุตบอลเนาะ บอลก็ขาดนะครับสุโขทัยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็ ยังไม่ดีพอต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับเจอกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์ก็ เดาๆไป5-0นะครับ นี่ ตรงข้างล่างนะครับบางท่านก็นั่งดื่ม ใช่ก็ออกมานั่งกินเมื่อกี้ไง แล้วก็มีครับก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บ ทิ้งไปเลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ ครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับช่องเซราะกราวออนทัวร์นะครับวันนี้มาดูบอลที่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ชนะไป6-0ครึ่งโหลนะครับต้อนรับการมาเยือนค้างคาวไฟนะครับสุโขทัย FC นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สุภชัยใจเด็ด